สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ อยู่ว่างๆนะคะเดี๋ยวทำของหวานไว้รอลุงเสือนะคะ ภาษาจะบวชฟักทองนะคะได้ฟักทองมาลูกนึงนะคะ นะก็เอามาจาก นานะคะมาจากจำปาดงนะคะโอ้ยบะฮุงสุกบะไรอารมณ์พยาพานะลืมเลยนะ นี่ก็ โอ้ฟักทองแก่ เรื่องอ่อยหอยเลยพี่น้อง ภาษาก็จะปอกนะคะ ลุงเสือไปทำงานเนาะกลับมา เหนื่อยๆก็จะได้ซดของหวานๆนะคะ เอฟ ซี แล้วก็ทำง่ายๆเนาะบวช ฟักทองนะคะ ไม่ได้ทำยาก ปอกเสร็จแล้วก็ต้ม ใส่น้ำตาลใส่กะทิ เดี๋ยวไปหาใบตองมาทำ หมกหน่อไม้ดีกว่า หน่อไม้ภาษาต้ม ใส่ช่องฟิตไว้นานแล้วนะสิ แช่ฟิตไว้ โอ้ ชิ้นหนึ่งนะคะ ได้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราไปต้มน้ำตาลก่อน เดี๋ยวเราใส่เกลือก่อนนะคะ เดือดแล้ว ฟักทองมันจะสุกไวนะคะ เอฟ ซี น้ำเดือดแป๊บเดียวมันก็เปื่อยแล้วนะ เดี๋ยวภาษาน้ำตาลมาใส่นะคะ ใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่กะทิทีหลังนะ ภาษายังไม่ได้ไปซื้อกะทิ เดี๋ยวเราชิมดูก่อนเนาะ ถ้าไม่หวานเราก็ ค่อยใส่เพิ่มได้นะคะ น้ำตาลนะคะ กะทิมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเพิ่มกะทิกันนะคะ เมื่อกี้ไปซื้อกะทิอยู่นะคะ นี่ใส่กะทิแล้วก็น่ากินนะคะ เอฟ ซี บวชฟักทองนะคะ เดี๋ยวชิมดูก่อนเนาะ <coughs> ว่าหวานหรือเปล่านะคะ อืม หวานมันอร่อย ฟักทองก็เหนียวมากนะ เอฟ ซี ลุงเสือทำงานมาเหนื่อยๆได้กินของหวานก็ชื่นใจนะคะ เอฟ ซี บวชฟักทองเสร็จเรียบร้อยนะคะ โอ้แดดก็ ร้อนสุดๆไปเลยนะคะภาษาก็ไป เอาใบตองด้วยนะคะ จะทำหมกหน่อไม้ เดี๋ยวเอาหน่อไม้ออกมาละลาย เพราะว่าภาษาแช่ฟิตไว้นะคะ นี่ค่ะ ใบตองเรามาตากแดดก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ตากมันก็กรอบมันขาดนะคะ เดี๋ยวตากแดดเสร็จแล้วก็จะมาเช็ดนะคะ มาเช็ดทำความสะอาดไว้ เดี๋ยวภาษาจะแช่ข้าวไว้นะคะ หมกหน่อไม้ต้องใส่ข้าวเบื่อนะคะ เพราะว่าเป็นหมกแบบ คนลาวแบบอีสานนะคะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระนุนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากช่องลุงเสือภาษา Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ